รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ คุณพ่อกับทีมงานยังอยู่ที่เขตอนุรักษ์ธรรมชาตินานตู บนเกาะสุลาเวสี ของประเทศอินโดนีเซียเป็นวันแรก เพื่อถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับบาบิลูซ่าหรือว่าหมูกวาง ซึ่งพบเฉพาะที่สุลาเวสี แล้วก็เกาะใกล้เคียงเท่านั้นนะคะ และได้เล่าเรื่องพร้อมภาพประกอบของการไปนั่งบังไพรและตัวบาบิลูซ่า แต่เวลาตอนที่แล้วหมดก่อนที่จะเล่าจบนะคะ วันนี้จึงจะมาเล่าต่อค่ะ ขอให้คุณพ่อช่วยเล่าต่อด้วยสิคะ
ตอนที่แล้วเป็นตอนแรกของสุลาเวสี จึงต้องเริ่มจากการแนะนำเกาะสุลาเวสีซะก่อน และก็ได้เล่าถึงการเดินทางจากกรุงเทพหลายทอดทั้งทางเครื่องบินและรถยนต์ กว่าที่พ่อและทีมงานจะไปถึง เขตอนุรักษ์ธรรมชาตินานตู ซึ่งเป็นถิ่นอาศัยของบาบิลูซ่าจึงขอเล่าต่อนะ ผมกับทีมงานเดินจากที่พักซึ่งอยู่ใกล้กับเขตอนุรักษ์ธรรมชาตินานตู ไปถึงแม่น้ำนานตู ซึ่งแบ่งเขตระหว่างเขตอนุรักษ์กับหมู่บ้าน เดินลุยข้ามแม่น้ำสูงถึงเข่าเข้าไปในเขตอนุรักษ์เพื่อไปเข้าบังไพรซึ่งตั้งอยู่ริมโป่งในป่า รอเวลาที่บาบิลูซ่าออกมาหากินในโป่ง ขออธิบายว่าโป่งเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศของป่า เป็นแหล่งอาหาร มีทั้งเกลือแร่ สัตว์ในดิน พืช และน้ำสำหรับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และยังเป็นถิ่นอาศัยของสัตว์อีกหลายชนิด ทั้งสัตว์เลื้อยคลาน เช่น ตะกรวด ผีเสื้อ และนกเป็นต้น ผมกับทีมงานเข้าไปนั่งในบางไพรได้สักครู่ ก็มีบาบิรูซ่าหลายครอบครัวและหลายฝูง ทั้งตัวผู้ตัวเมีย และลูกๆหลายขนาด ผลัดกันออกมาหากินในโป่งและกินน้ำ ฝูงหนึ่งอาจมีหลายครอบครัว มีตัวผู้โตเต็มวัยเป็นหัวหน้าฝูง ตัวผู้เท่านั้นจะมีเขี้ยวบนคู่งอกยาวออกจากด้านบนของปาก โค้งขึ้นไปจนจดหน้าผาก และเจาะลึกเข้าไปในกะโหลก ทำให้ดูเหมือนเขากวาง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อบาบิรูซ่า ซึ่งเป็นภาษาอินโดนีเซีย บาร์บี้คือหมู รูซ่าคือกวาง เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า pig deer เมื่อแปลเป็นไทยก็คือหมูกวาง เพราะตัวดูเหมือนหมู แต่มีเขาเหมือนกวาง ตัวเมียไม่มีเขาและเขี้ยว บาบิรูซ่าที่นานตูเป็นสายพันธุ์ย่อย พบทางเหนือของสุลาเวสี ซึ่งถูกเรียกว่าบาบิรูซ่าสุลาเวสี ยังมีอีกสามสายพันธุ์ย่อย พบบนเกาะใกล้ๆกับสุลาเวสี
บาบิลูซ่าหรือหมูกวางเนี่ยมีรูปร่างแปลกประหลาดนะคะ เป้ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีสัตว์รูปร่างแบบนี้อยู่ในโลกนี้
ก็เมื่อพ่อเห็นภาพถ่ายบาบิลูซ่าครั้งแรกใน Google นะ ก็สนใจก็เลยตัดสินใจที่จะไปถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับสัตว์ป่าของสุลาเวสี ซึ่งยังมีสัตว์ป่าซึ่งแปลกๆพบยากและไม่เคยพบมาก่อนด้วย ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ในตอนที่แล้วก่อนหมดเวลาเป้เห็นลิงชนิดหนึ่งเนี่ยมาหากินในโป่งร่วมกับบาบิลูซ่าไม่ทราบว่าเป็นลิงชนิดไหนคะ
คือเป้าหมายหลักของพ่อกับทีมงานที่นานตูก็คือบาบิลูซ่า เราก็ถ่ายบาบิลูซ่าอยู่ดีๆนะ ก็มีลิงชนิดหนึ่งซึ่งไม่เคยพบมาก่อนเลยโผล่มาสิบกว่าตัว ก็ถึงรู้ว่าเป็นเฮกซ์มาก้า ซึ่งเวลาเข้าป่าแต่ละครั้งเนี่ยนะพ่อมักจะมีของแถม มาด้วยทุกครั้ง และคราวนี้ของแถมก็คือเฮกซ์มาก้าซึ่งเป็นลิงหายากและอยู่ในสภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ด้วย
ขอให้คุณพ่อเล่าเกี่ยวกับเฮชมาก้าให้ฟังด้วยค่ะ
อ๋อได้สิกำลังจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้